เมื่อประมาณ 4-5 วันก่อนมันมีน้องคนเนี่ยเขาทัก inbox เข้ามาแล้วบอกว่าพี่บังลองกินพริกให้ดูหน่อย แล้วพี่บังก็เลยถามว่าเพื่อทำไมอะไรทำไมพี่บังต้องกินพริก น้องเขาก็บอกว่าหนูอยากรู้ว่าพริกมันหวานจริงไหมเพราะว่ามีคนบอกหนูมาว่าพริกมันหวาน ตอนแรกนะพี่บังก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ แต่พอมันมีน้องอีก2คนทักเข้ามาบอกเหมือนกันเลย ให้กินพริกให้ดูหน่อย อยากรู้ว่ามันหวานไหมเพื่อน้องๆแล้วกันนะพี่บังก็จะกินให้ดูเพื่อเป็นข้อพิสูจน์ว่ามันหวานหรือว่ามันเผ็ดกันแน่ คือตั้งแต่ที่พี่บังเรียนมานะ ถ้าตำราหนังสือคุณครูไม่ได้โกหกพี่บังนะพริกมันจะมีรสชาติเผ็ดเว้ย อันนี้อันดับแรกเลยนะ เราเริ่มกันที่พริกเขียวก่อนเลย เผ็ด มันเป็นสีเขียวมันอาจจะยังไม่สุกเราลองพริกแดงพริกแดงมันอาจจะสุกแล้วมันอาจจะมีหวานหวานปลายลิ้น อาจจะมีกลูโคสอะไรพวกเนี้ย เผ็ด น้อง มึงไปแจ้งความเลยนะ ใครบอกมึงพริกหวานอ่ะ แจ้งตำรวจจับเลย เผ็ดชิบหาย